อุ้ย อ๋อ แรงอยู่นะเนี่ย ดูสิมาค่ะมาพอดีใบสั่งซื้อที่ต้องการที่ฉีดน้ำเพิ่มเอาไปฉีดรถซะไปล้างเลย สวัสดีค่ะอยู่กับแจมนะคะตอนนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะก็ไม่มีอะไรทำวันนี้เราก็มาแกล้งพี่ช่างกันสักหน่อยเนื่องจากช่วงนี้ก็ว่างนิดนึงนะคะก็หมายถึงแจมว่างนะคะเขาก็ไม่ได้ว่างกันหรอกค่ะวันก่อนก็พี่ช่างนะคะก็เขียนนี่ค่ะ เขียนใบสั่งซื้อของมานะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่เราเพิ่งจัดโปรกันไปแล้วก็ซื้อเครื่องกันมาใหม่นะคะสำหรับโปรล้างแอร์ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถทั่วไปนั่นเองค่ะก็หลังจากที่เขาเขียนใบสั่งซื้อเมื่อกี้มานะคะเพราะฉะนั้นก็ของมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ อยากได้ที่ล้างแผงแอร์เพิ่มก็จัดไปเลยค่ะปืนฉีดน้ำสงกรานต์นะคะซึ่ง ไม่รู้ว่าจะโดนช่างต่อยก็วันนี้ล่ะค่ะ แจมสั่งกับที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายิงจะเป็นยังไงอะตากล้องฝากก่อนเรารู้กันสองคน ปืนนี้นะคะพิเศษมากเลยดูลวดลายสิคะเก๋ไม่พอเดี๋ยวนี้ปืนฉีดน้ำสมัยนี้เนี่ยมันดูไฮเทคมากเลยนะคะแล้วก็นี่เวลายิงนี่มันก็ไปหนีเลย แรงอยู่ไกลอยู่นะคะนี่แจมอยู่ตรงนี้ ยิงไปจนถึงเฟอร์รารี่แล้วค่ะตอนนี้ ดูนะคะแล้วก็มีเสียงแบบบุ๊บบุ๊บโอ้โหเหมือนเล่นบีบีกันเลยค่ะดู ถึงเฟอร์รารี่แล้วนะคะดูสิเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา สงกรานต์ ยังไงแล้วปืนนี้เนี่ยไม่พลาดแน่นอนอะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้ำเนี่ยเวลาออกมันออกมาเยอะไหมดูสิคะ อ่ะ เราล้างรถคันไหนดี ล้างคันนี้แล้วกัน อู้ ขี้นกเกือบหลุดดูตากล้องซูม อ้าวเมื่อกี้มัน น้ำหมดค่ะ เมื่อกี้น้ำหมดไปเติมน้ำก่อน นี่ อุ้ย อ๋อ แรงอยู่นะเนี่ย ดูสิ จริงๆแล้วน้องมันก็ล้างรถได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่างจะว่าเราไม่ได้นะคะว่าเราอะซื้ออะไรมาให้เพราะว่าขี้นกมันก็ออกนะคะเพราะฉะนั้นขอดูอีกอันหนึ่งก่อนสิพี่ตากล้อง ถืออันนี้หนักเกิน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนปืนสั้นนะคะใช้ง่ายๆโอ้โห เท่อยู่นะคะเนี่ย โอ้ บีบีกันเวอร์ อันนี้ก็คือเหมือนเวลาเราไปเล่นตามงานวัดนะคะที่ยิงตุ๊กตา ถ้า อยู่ที่อู่ช่างก็ยิงเนี่ยขวดน้ำมัน พอดีเลยดู ช่างไปพักกลางวันกลับมาด่าแล้วใครทำอะไรเปียกหมดเลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเอาไปยกให้เขาซะหน่อย พี่มาพอดีมาค่ะมาพอดีใบสั่งซื้อที่ต้องการที่ฉีดน้ำเพิ่มเอาไปฉีดรถซะไปล้างเลย ก็ล้างแผงแอร์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ปืนนี้ก็สั่งมาแกล้งๆนะคะเพราะว่าการล้างแผงแอร์เนี่ยการล้างระบบแอร์เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือที่มีความแรงค่อนข้างสูงนะคะเพื่อความสะอาดที่ TKF ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะตู้ flushing นะคะหรือว่าตัวอุปกรณ์ล้างแผงแอร์ทั้งหมดเพื่อความสะอาดของรถลูกค้าทุกคันนะคะก็พร้อมให้บริการลูกค้าแล้วยังไงช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยลูกค้าเข้ามากันเยอะมากนะคะเนื่องจากว่าอะไรแอร์บางทีอาจจะไม่ได้สกปรกนะคะแต่ถ้าแอร์พังเนี่ยตายแน่นอนนะคะด้วยอากาศ 40 องศาที่บ้านเราตอนนี้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจบริการตรวจเช็คระบบแอร์ flushing แอร์ล้างแผงแอร์ดูแอร์ทำทุกอย่างเกี่ยวกับแอร์นะคะแอร์เพราะฉะนั้น TKF Racing จัดให้ได้ทุกคันค่ะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถน้ำมันนะคะจัดให้ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะก็จะอยากให้พี่ๆหลายๆคนนะคะเที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็หากใครนะคะดวงไม่ดีนะคะต้องเอารถเข้ามาทำหล่อกันใหม่นะคะโปะปะกันใหม่นิดนึงนะคะก็ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง TKF นะคะยินดีให้บริการที่ของเราตอนนี้นะคะอัปเกรดมาเป็นที่เรียบร้อยรับเบี้ยประกันทั้งซ่อมอู่และซ่อมห้างด้วยค่ะยี่ห้อไหนแบบนี้เลยนะคะก็สามารถเข้าใช้บริการได้ที่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง TKF ค่ะบอกตรงๆนะคะว่าเข้าใช้บริการที่นี่แล้วเนี่ยเกรดเดียวกับพวกรถซุปเปอร์คาร์นะคะแต่ว่าราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประกันของลูกค้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะติดต่อได้เลยค่ะ ล้างแผงแอร์ที่นี่ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่นี่นะคะวันนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเที่ยวสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยนะคะ
Like this, make it drop.